หมากมี่ หมากมี่ในดองมาให้พี่น้อง แกะวาน หมากมี่หนัง หมากบ่ใหญ่ปานใดสุด บ่ได้แบ่งให้ไผซ้ำ สำบายดีเด้อพี่น้อง
ข้าวเมื่อวานนี่นะเบิดบ่เฮาช่วยป่นเลย ข้าวเย็นข้าวฮ้อน
สำบายดียามเช้าๆพี่น้อง เพิ่นมาแต่เฮ็ดฮั้ว
ลงมาแล้วอีแม่
ลูกไผ่เฮ็ดกินช้า ลวกดอกนั้น
ดูกระดูก
ดอกนั้นก็ ดอกข่า
ปลา
แจ่วพริกดิบ
ปลา
แล้วก็แกงอันหวายของป้าดำ แม่ดีแทคซื้อไว้วาน 2 ถุง เข้ามามา
บ่ได้แบ่งได้
ต้องแบ่งดอก อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง แกงหวายไส่ไก่น้อย
มีแต่แนวเขามากินทั้งนั้นเลย ไปดีกว่า
เป็นหยังคือบ่กิน
มันขม
จ้ำลองเบิ่งดู ไปขมหยัง
อ้าว อ้าว
มื้อนี้ลูกชายกับลูกไผ่สิกลับแล้ว
ให้ดีป่ะลูก
กลับตอนแลงใช่บ่ หรือกลับตอนเช้า
ตอนเช้าแล้ววะ
จักไหมกับกลับ
เสื้อผ้าสิแห้งแล้ว
บ่ว่าบ่ได้ถือมื้อของสิได้กลับมาอีก
โอ้ เจ้าสิ
ถือมื้อแต่บางโต
ซื้อเมื่อแต่สุกข้าวจีนเสียข้าวจีน
เสื้อผ้าอยู่พู้นก็มี
ไปทำงานน่ะ ผัวเราบ่ให้ไป
เพราะเอามากินดูหมักนี่
มาเว้าล่ะ
ไปใส่เงินในไส
เงินเดือนเป็นบ่พอเรา เป็นบ่เหลือ
ไปคือเก่า
เหลือก็เว้าให้เราฟัง ไปบ่ได้เช่าห้อง บ่ได้เช่าห้อง บ่ได้ซื้อข้าว
อ้าวพริกดิบตามไป
บ่ได้ไปต่อ
ในบ่อนต้นหอม
พอเอามากินหน่อยฮะ
หึ
มันไม่เองจ้ะ คือมาพี่มาว่าเออคือ ให้ปลาลุงให้หนา
ให้แม่เอามา
ขี้ปลาก็ขมเพิ่นเฮ็ด แซ่บอยู่นะขม
มาพอพริกดิบ
ยังอันนี้น่ะเฮ็ดอัน
ปลา
เอ้า สิเฮ็ดขึ้นอันนี้บ่ บ่เอาขึ้นก็อย่านั่นล่ะ
ไผว่า
บ่เอาคืน
มาเด้อพี่น้อง ขี้ปลานี่ขมคักอีหลี
ไม่อาละ
โอ้ยตากผ้าห่มนะ มักหยา
นะยังครับ
ก็บ่เอาไปพาดใส่ตัวลาวตัวนั้นน่ะ
เรียบร้อยเลย
ยัง
ไปดีปะลุง ยังขาวๆหน่อย
กินข้าวแล้วก็สิเมื่อส่งลูกบ้าน
ไข่ปลา
สบายดีพี่น้อง
จะกลับบ้านแล้ว พี่น้องว่าคือบ่เอาอยู่นำ ให้อยู่พี่น้องแต่ว่า ลูกผู้ชายเนาะสิไปอยู่นำเมียบ้านเฮาน่ะ เว้าแนวนั้นซะ
ทางเขาอาบน้ำก่อน
ฮะ
เพราะเขาเจ้าก็บ่มีไผ
เอาไปขมเลย
เพราะว่าลูก น้อง ด้าก็เป็นลูกกก น้องยังน้อยๆหนึ่ง3 ขวบ กับ2 ขวบบ่
สามกับ
8 ปี
สามกับเจ็ด เจ็ดมากินกันหอยแปดเลย
คือเฮาคือกันได้นี่คันกฐินเอาผัวนี่ก็มาอยู่นำเฮา น้อยนักเราสิไปอยู่ นำผัวพี่น้อง นอกจากว่าเขาเจ้าอยากมาอยู่ก็อยู่ได้บ่เป็นหยัง
เอาไปเฮ้ยกันจะกินผู้เดียว
มีผู้กินบ่
มึงกินได้หรอ
ยังไข่ปลาเด้
เนี่ยมีเลย
เออมีนะ
ให้พักเจ้า
ทงพักบางใหญ่นะครับ ทงพักบางใหญ่นะ ในตู้เย็นนะ อืม สุดยอด
ใส่น้ำตาลแม่ง
จะมาแสบกระสอบเสียใช่ไหม แกงไว้น่ะ
แซ่บน้ำไก่
กินไก่
เราจับกันนะ
กินไก่
ต้องไปต่อหัวแล้วแล้วกันหัวลุ่ม ต้องหัวถึง
มันต้องออกท้องแล้วเอาไว้ทางนั้น
หาแนวจำให้แมวเลย
เรียกไปเด้
เอาตังค์ที่มาหนังแล้ว
เอาลงเนาะ
มันเปียกแล้วมันก็เย็นกดเลยนะ
หากินยากด้วยไวไปหน่อย
อุ้ยพักยังก่อน
กับสองพระ
ของผ่า
พอวิ่งทำไม
เอา
น่าจะตัดผม
กินเบิ้ง
จะห่อให้เบิ่ง
พอลงเทนเมื่อมันนี่บ่
เบิ่งเมื่อทับลูกไข่ โอเคไข่39 39กว่าไปหาหมอเดือนทางมา
เนาะ
เมื่ออื่นละเมื่อ
เงินได้หมด
เอื่น
มันใครบ่
ใครบอกให้กับเมื่อและบาดเบิดเมื่ออื่น ใส่ทางกลาง อย่างปลาก็ฆ่าเขาตายใช่ปะผม เขาคือใส่ทางกลางเนาะ
มันก็ก้างมันแล้วคนขัวมันเห็นมันก้าง แซ่บด้วยแจ่วนี่มันครับ เข้าไปน้ำได้เลยคือบีอะ
อืม
กลาง
กินแต่พักอันนี้กินแต่พักกรอบ
แซ่บแห้งอะไรนะแกงหวายน่ะ
เลยมึงอยู่สี่โต
มันจะไก่แล้วใหญ่กว่านี้ทั้งแซ่บ
ใกล้บ้านชิ้นเวลาซื้อมาดำเห็ดข้าวเขา กูจะขามันแต่เมื่อคืนเนี่ยผัวซ้องเถื่อสามเถื่อ
โอ้บักมันกระตา
มันบริดีนะ
ชมมา
นี่มัน ตีกันเนาะ
โทรมาเลย หนัง
กินมึงดู
ดอกขาเราเคยกิน
แซ่บ แซ่บ ดอกข่าจากต้นสดๆ
เนี่ยคือคู่นั่นนี่จ้ะ
เห็นสามพวงแล้วเก็บมา มันก็คูอยู่สั่นแล้วอ้าวเก็บกินอะไรแม่มันคูนะ
อืม อืมต้มแก้วก็อยาก
รสชาติมันก็คล้ายๆแบบยอดมันเนาะ
แซ่บเนาะ
ขึ้นคือกัน
ไพ่ปลากิน อืม
ที่มาถึงไข่ปลา
ดอกข่ายอดข่า
อย่าในลูกลาย
อืมบ่กิน
ยอดอ่อนมันนะเด้หรือเบิ่งเขาขายเป็นโขดเป็นโขดหาพันในปากซอง
นั่นนี่กินได้ก็ได้
อืม
นั่นนี่
เออนี่ ใช่
แถมกินแล้วเป็นยาอีก
อะไรนี่ ใส่หนึ่งดู
ท้องบ่อืดบ่เฟ้อ
กินนายเดียวเด้อ
เนี่ยกินแม่ พอเราจะเบื่อเลย อันนี้คือกันนะ จำแต่หนักมาก
ถ้ามีเงินจะมาซื้อน้ำมันลงมาเลยถ้ามีเงิน
ไปซื้อของมันมาเหรอ
ซื้อรถสาม
มีเงิน700,000
อืม
เงินวางคือกันหมด700,000
แค่กระสิขึ้นน้ำซื้อน้ำมันมาหวานเขา
ซื้อมาไหวเมื่อก่อนแล้ว
ง่วง
คอยซื้อ30
นี่ละ17นี่18นะมาปะ
18บ่
ได้ปะ18
8
17 ปลายนะ
3 8 กับ24 500,000ปลาย
อืม
คอยซื้อ30 ลิตร อยากจำอยู่มันอยากมันเบื่อเลย แต่ข้ากินนะมา
อืม
กินเนี่ย
นี่ก็เฮ้ย
พอเบื่อมาบวบแล้วจนชิตาทั้งขี่ทั้งหัก
อืม
บวบคมน่ะ
บวบบ่
ทั้งขี่ทั้งหักไปดำนาสนลงกลมมากุ่มมือเซมานอน เมาคือกันกับมึงเมาเขียดนั่นแหละ เขาเอิ้นเมาเขียดเบื่อว่าซั่นซะ ไปดำหน้าซอยลุงกลม
ใช่
เดี๋ยวเขา
เรา
กินไข่
เราต้มเราได้เห็ดหยังกิน
ดำนาหรือเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวเนาะ
เกี่ยว
ปีนี้เหรอ เกี่ยว เราเห็ดหยังให้กินจังว่ากินหมกบวบ
บ่ได้เห็ดกินอยู่พี่แหละ กูน่ะบ่จักว่าบวบคมกูแกงใส่อิหยังแหละ คักแน่แล้วเฮ้ย เห็ดแซ่บๆแกงแล้วผัดปลาซีมเบิ่งหาบวบคมเพิ่นผัดกินต่อไปอันคมๆนั่นล่ะเพิ่นว่ามันสิบ่เบื่อ
บวบเพื่อน ไปแล้ว
มักบวบในต้นเพื่องอันปลาตอกเด้
เออ
บักวิ่งขึ้นหาย ของเห็นมันหลายเนาะวิ่งเอ้ยมาขึ้นให้ป้าแน่
ก็ร้ายแล้ว
บวบขมกับมีว่ะอืม
มี ก็เอาแล้วเฮ้ยอีดำน่ะบ่ทันเห็ดกินอีดำน่ะป้าไว้ซะก่อนเอามากูผัดจักมีหยังกบหรือปลาเนี่ยแหละ
ครบ
มาออม
เดี๋ยวมัดถ้วยนึงก็เห็ด
ขมหักกินเฮาคนหมักขมเนาะ บาดนี้ว่า แนวหมักก็จนเบื่อบ่ได้หมักขมนะ
อืม
มาบ่กินเลยใบกระเดา
ใบกระเดาอันเพิ่นหมักน่ะก็ฮอบ่กิน
กินกับปลาไม่รู้สึกรส มันคืออยากเบื่อ ให้มาคอยกินเมื่อวานเนี่ยคอยฟัง แค่เขากิน
นี่เป็นหยังเนาะก็เบื่อแต่ตัวนั่นแหละตัวเองค่ะเบื่อเองค่ะ
อิ่มละ
สั่งมันมีกลาง
อยากสิไปบ่ เอามามันบอกมันว่าเขาบ่มีแนวกิน
แม่
ตักให้มันนั่น
หยัง
กินไก่ไม่อยู่ ย้อยคือบ่ค้นหากันเลย
หรือว่ากินยังอร่อย
ไปขึ้นส่งเลยเราเอารถจักรมาเอง ขึ้นส่งมันจะขึ้นดาวอีกลบหนึ่ง เปลืองน้ำมันน้ำเจ้าอีก
ช่วยป้าจักอย่าพูดบอก
อืมบ่แล้วรถจักรก็ได้กับป้าอยู่พุ่นแล้ว
บอกแล้วว่าเราจักสู้น่ะ
ปลาในเฮือน
อืมปัจจุบันอยู่พุ่นแล้ว
ปลาเฮือนใน
โอ้ยจะรอดสิไปบ่ไปเมื่อซะก่อนบ่ทันจะว่าครับ
ไปอยู่เฮ็ดพี่จัง อยู่เฮ็ดอะไร เฮ็ดเวียกนำเรา เอาแม่นอยู่ดอกเฮ็ด บ่ได้เงิน
ก็ได้พอได้กินมันบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่บ้าน
อืม
แต่มันบ่พอได้เก็บมันบ่เป็นของเฮาแล้วเฮาอยากได้หยังก็บ่ได้
หาเวียกเฮ็ดก็ได้พอได้กิน
อืม
พอได้แต่กิน
มันจะบอกเขาแล้ว
เพื่อได้จะกินใส่ท้องให้ตัวเอง
ใจเราเราก็บ่ได้อยากให้ไปละดองนะดื้อไปเอานี่แหละนี่ได้จ้ะ มันบ่ใหญ่กับพ่อใหญ่กับพ่อมันอยู่
เราบ่อยากให้ไปเฮ็ดงานนั้นเลี้ยงงัว
เงินเดือนบ่ฮอดหมื่นแล้วบ่อยากไป
เงินเดือนหมื่นคือเก่าเช่าห้องอยู่
อืมมาไหนบอก เนี่ยบางส่วนข้อครับ
ก็แม่นอยู่บ่อน
เห็นแล้ว
กระเบื้อง
เราเคยไปอยู่
เห็นแล้วว่าซั่น
เลี้ยงงัวหมดนะ
เขาดี
แล้วมันใหญ่
บ่ได้มีงานอื่น
อืม
คันบ่อนเฒ่าแก่ดีไปอยู่ในเมืองก็เออแม่น
ผมอะไร
ผมหัว
อืม
ผมนะใช้ก็โอ๊ยมันหนักแม่เพื่อนผม
ผมก็คาย
แม่กิน
มันบอกกินแล้วมันขม เยี่ยมนะครับ
น้ำผมเลย
เบิ่งอยู่ร้อยไปเบิ่งดู
กินไหม
มันบอกกินมันขม
12
เบิดแล้วเลยกินเมื่อไหร่
อืม มีไข่ปลา
แม่บอกกินนะ
3โลปลาบ่
ผมแม่
กินเลย
เอาหน้ามือค่ะ หน้า
นะเออ
เอามาพี่
กินไหมลูกกินไหม ผม อยากกินน้ำ
จังแม่เหรอ
เดิน
เขากินอยู่ กินไหว
อยู่ในรังเลย
มันก็กินทั้งหมด อิ่มมาของ แล้วกินลายบ่ได้
คนกินจนข้านออก
ยำเก่ามาให้มาทินกูสิเกลือนี่ เดี๋ยว
มานี่ก็หวานหวาน
หมอยังไง
ว่าเดี๋ยวบังเซอร์
หมอต้มยังไงตัวนั้น
ต้มปลา
หมึกนี่นั่ง กินกับข้าวก็ได้ คมหวาน
อยากเลย อยากกินข้าวแล้วบ่
อย่างนี้เดี๋ยวของ
อยากแล้วบ่
คือว่าเรามา
บอกหน่อย
เฮ็ดตลอด
เอาพอเรามาเปิดด้วยหอดเลย เห็ดยังได้เนี่ย
มันคือเขาได้งัว คืองัวเราแบบ
มันบอกหอดบ่ถูกเลยครับ
แต่งัวเรา
เออบ่ออกเนาะไปปอกวางมือแดงอ่ะ ล่างกันแล้วก็บ่ออก ยอดมันแห้งหวานกว่านี้ยอดมันอันนี้ยังว่าบ่หวานเลย
มาเลย อ๋อ
ไปเขามา
เทิงเทิง
ลาแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี
เทิงนะร้อย